กล่องหนาแน่นมาก Makita เปิดอย่างไร เปิดอย่างนี้ ดันขึ้นไปแล้วเดินออกมา นี่คือสินค้าข้างใน นี่ โอ้โห อันนี้คู่มือ ลิเธียมอิเล็กทริก มันเป็นเครื่องเป่าใบไม้ไฟฟ้า อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่อง อันนี้เป็นแบต อันนี้เป็นแบตลิเธียม Makita 6 แอมป์ 18 โวลต์ ลิเธียมไอออน ตัวชาร์จ ตัวแบตมี 2 ก้อน เขาให้แบตมา 2 ก้อนตัวนี้ เราวางไว้ก่อน อันนี้คือตัวเครื่อง ตัวเครื่องที่เครื่องเป่า เบา เครื่องนี้เบา อันนี้คือเนี่ย Makita DUB 185 18 โวลต์ เดี๋ยววางไว้ก่อน อันนี้คือแท่นชาร์จ เวลาเราชาร์จเราก็มาใส่ตัวแท่นชาร์จ ถ้าเราเสียบไฟ เอาแท่นชาร์จใส่แล้วก็ลองเสียบไฟ ไฟสีเขียวจะขึ้น ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์สีเขียว เวลาชาร์จแบต ตัวสีเขียวตัวนี้จะขึ้น ถ้าเราชาร์จเต็มแล้วจะเป็นสีแดง ตัวนี้ที่ใส่แบตชาร์จ นี่ก็จะเป็นตัวที่เสียบกับสายตัวนี้ เสียบอย่างนี้ อันนี้ใช้ดูด มันจะมีตัวที่ดูดฝุ่นได้ด้วย นี่คือตัวดูด เราก็ใส่เข้าไปปึ๊บ เป็นตัวดูด คือตัวดูด เป็นเครื่องดูดได้ด้วย แล้วก็เครื่องเป่า ถ้าเราจะใช้เป่า ก็ใช้เวลาใช้เป่าก็ดึงตัวนี้ออกมา แล้วก็ เป่า นี่ใช้เป่า เดี๋ยวเราชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็ ลองไปใช้ก่อน ว่า มันเป็นอย่างไร วิธีการใช้แล้วแรงแค่ไหน เราต้องเข้าไป ลองใช้ดูก่อน ตัวนี้เป็นเสียบ ตัวนี้น่าจะเป็นเสียบสายเนี่ย เสียบสายแบบนี้ ตัวนี้เสียบอย่างนี้ได้ อ๋อ ตัวนี้เป็นอย่างนี้ได้ เสียบอย่างนี้ได้ อ๋อ นี่ไม่ได้ นี่เสียบไม่ได้ ต้องเสียบอย่างเดียว อันนี้เสียบอย่างนี้ได้ หัวต่อ ไม่ได้ จะมีคู่มือให้เรา นี่ตัวดูด ตัวเป่าใบไม้เป็นแบบนี้ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการประกอบอย่างไร คือถุงเนี่ยใช้ อ๋อ ทางนี้ ถุงนี้เป็นถุงที่ เวลาเราดูดฝุ่นหรือเป่าฝุ่น ใส่ตรงนี้ ตรงนี้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ ตัวนี้เป็น ตัวที่ใส่ ตรงนี้ ต่อหัว ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ แต่ต้องลองชาร์จแล้วก็เสียบ แบตดู คุณสมบัติหลักของเครื่องเป่าลมไร้สาย Makita DUB186Z 18 โวลต์ คือใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ แรงลมปรับได้ 3 ระดับ น้ำหนักเบา พกพาสะดวก ใช้งานสะดวกไม่เกะกะสายไฟ มันเป็นไร้สาย เราใช้ แบตชาร์จ เหมาะกับพวกเป่าใบไม้ เป่าเศษไม้เล็กๆ วัสดุเบาๆ วัสดุในบ้านในสวนในโรงรถของเรา จุดเด่นของ เครื่องเป่าไร้สายก็คือสะดวกมาก ไม่ต้องลักสายปลั๊ก